สวัสดีครับ โปรพีท Prime Athlete Performance Center ท่านนักกอล์ฟรู้ไหมครับว่า ถ้าเกิดว่า Hip Mobility ของท่านนักกอล์ฟมีปัญหา ก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดของสวิงได้ หรือว่าอาจจะตีไม่ไกลได้ จริง ๆ แล้ววงสวิงของท่านนักกอล์ฟอาจจะไม่ได้ผิดก็ได้นะครับ แต่ว่ามันติดตรงที่ Hip Mobility มีปัญหา ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เวลา back swing นะครับ มันไม่สามารถที่จะหมุน hip ได้นะครับ โดยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่า hip ติดนะครับ หรือว่ารวม หรือว่าอาการ hip extension นะครับ ก็คือตอน down swing ก้นเด้งไปด้านหน้านะครับ โดยส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่า hip มันเคลียร์ไม่ได้ก็มีโอกาสที่มันจะเด้งไปด้านหน้าได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมมีท่า hip mobility มาฝากนะครับ ลองไปดูกันครับ ชื่อท่านี้นะครับ ชื่อท่า hip เก้าสิบ เก้าสิบ opener นะครับ ให้เริ่มจากเราจะเซตนะครับ ก็คือนั่งบนเก้าอี้นะครับ แล้วก็แยกขาออกสองข้างนะครับ เราจะพับเข่าข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็จะมีการกางออกไปด้วยทำให้มันเคลื่อนที่พร้อมกันนะครับ ผมจะเริ่มจากพับเข่าซ้ายกางเข่าขวาออกนะครับ ตัวนิ่งนะครับ ตัวลำตัวตัวช่วงบนนิ่งนะครับ แล้วก็สลับไปอีกข้างนึงครับ ข้างที่เราพับเข้าด้านในมันคือ internal rotation ส่วนกางออกก็คือ external rotation ซึ่งมันก็เป็นมุมที่เคลื่อนไหวของวงสวิงกอล์ฟนั่นเองนะครับ จำไว้นะครับ hip ที่หมุนได้เท่ากับส่งแรงได้ Prime Athlete เราไม่ได้ train แค่ให้ความแข็งแรง แต่เรา train ให้ส่งแรงเป็นครับ